อัมราบัตคือนักรบขอขอบคุณยูสกอร์สามหกห้าที่มุมขวาบนเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นสัญญายืมตัวโซเฟียนอัมราบัตพร้อมมีออปชั่นซื้อขาดเมื่อครบกำหนดสัญญาและอัมราบัตก็กำลังสร้างผลกระทบที่ดีให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่ออัมราบัตถูกถามถึงสิ่งที่เขาจะนำมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาไม่ได้เน้นไปที่การจ่ายบอลหรือการอ่านเกมเขาไม่ได้บอกกล่าวถึงสิ่งที่เรียกว่ากองกลางระดับสูงเลยแม้แต่น้อยเขาเพียงตอบสั้นๆว่าคำว่าทีมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้อะไรจากตัวเขามันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมต่างๆที่เรียกว่าทีมอัมราบัตกล่าวว่าเมื่อผมก้าวลงสนามมันเป็นเรื่องปกติที่จะทุ่มเททุกสิ่งเพื่อทีมเพื่อสโมสรแน่นอนว่าคุณสามารถทำผิดพลาดได้ทุกคนมีเกมที่แย่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องต่อสู้เพื่อตาสโมสรและนั่นคือสิ่งที่คุณสามารถทำได้อย่างดีที่สุดมันเป็นเรื่องที่ผมพยายามทำอย่างสม่ำเสมออัมราบัตกล่าวไว้แบบนี้ครับเทนฮากมักจะเซ็นสัญญานักเตะที่มี passion ที่ยอดเยี่ยมยกตัวอย่างเช่นมาร์ติเนส คาเซมิโร แอนโทนีหรือแม้แต่วัลเวกฮอสต่างเป็นนักเตะเมื่อได้ลงสนามมักจะทุ่มเท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอและอัมราบัตก็มีคุณสมบัตินี้ที่ทำให้เอริกเทนฮากตัดสินใจเลือกเขาเข้ามาในทีมหลังจากลงตัวจริงที่เจอกับคริสตัลพาเลซผู้บรรยายต่างเรียกเขาว่านักรบในสนามเขามีแววตาที่มุ่งมั่นต่อเกมอย่างมากและยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดก็ตามถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ